สวัสดีครับ วันนี้มาเบิ่งทุเรียนกิ่งข้างนะครับ ตอนนี้ความสูงประมาณ 4 เมตรกว่า 4 เมตรประมาณนี้นะครับ ลำต้นก็ประมาณขวดโค้กนะครับ ขวดโค้กลิตรนะครับ พอกิ่งข้าง มันจะหมุน เป็นกิ่งกระโดงบ่นะครับ นี่ครับ อันนี้จะบ่มีกิ่งนะครับ ข้างหลังมัน มันจะมีกิ่งข้างข้างอย่างเดียว นี่ สองข้าง ความสูงประมาณ 2 เมตร เพิ่นสิเริ่มมันแตกออกสุกข้างเป็นยอดกระโดงขึ้นมานะครับ นี่ความสูงที่ 2 เมตรนะครับ จะเป็นกิ่งกระโดงแล้วนะครับ นี่มันจะหมุนรอบทิศแล้วครับ ซื้อมาต้น 200 บาทครับ ตอนนั้นมาปลูก นี่ครับความสูงเพิ่น ปลูกกิ่งข้างก็ใหญ่ไวคือกันครับ กิ่งกระโดงก็ดีคือกันนะครับ